ครับ เดี๋ยวก็จะมาพรีวิวคร่าวๆนะครับของ LG G2 นะครับ หรือ G2 สมาร์ทโฟน flagship เรือธงตัวใหม่ของทาง LG เขาเนี่ยครับ อันนี้มันมืดๆหน่อยเดี๋ยว ถ้าไงขึ้นมันจะสว่างขึ้นไหมโอเค
ขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้น โอเคครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวเครื่องเลยแล้วกันครับ รอบตัวเครื่องหน้าจอนะครับ มาพร้อมขนาด 5.2 นิ้ว นะฮะจะเห็นว่าขอบข้างค่อนข้างแคบมากๆนะครับทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่น้อยทำให้ตัวเครื่องขนาดไม่ใหญ่เกินไป สามารถถือใช้งานมือเดียวได้อย่างถนัดกระชับมือดีนะครับ ก็เริ่มจากด้านบนแล้วกันตรงนี้ นะครับจะเป็น ลำโพงสนทนา ตรงนี้มีกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 2.1 ล้านพิกเซล เห็นทางเขาบอกว่าสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ได้ด้วยกล้องหน้า ส่วนด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าไม่มีปุ่มไฟไม่มีปุ่มใดๆเลยนะครับ โดยจะเป็นปุ่มอยู่ในตัวหน้าจอเลย นี่ครับ โอเค ก็มาดูต่อนะครับ รอบๆตัวเครื่อง ตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ที่แปลกไปนะครับ ที่เรารู้คือรอบๆ จะไม่มีปุ่มใด ๆ เลยเนี่ยครับ จะไม่มีปุ่มเลย ข้างล่างจะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ ขนาด 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็ลำโพงก็จะอยู่ด้านล่าง แต่ตรงนี้มันมีไอตัวล็อกนี่มันบังอยู่ ซึ่งปุ่มทั้งหมดนะครับ จะไปอยู่ที่ด้านหลังเนี่ยครับ ก็คือหรือฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า
Rear button
Rear Key นะครับ
rear key
คือปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ด้านหลัง นี่ทั้งมีปุ่ม volume นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นปุ่ม power สำหรับเปิดปิดเครื่องนี่ครับ เปิดอยู่ กดปุ่มก็ปิดปุ๊บ
เพราะจริงๆมันเซตได้หลายอย่างนะบางทีปุ่มขึ้นก็จะเป็นเข้าคิว
ถ่ายรูปปุ่มลงอะไรเงี้ย
memo อ่ะเออ
แล้วแต่มันสามารถไปตั้งค่าได้นะครับ
เออ
และส่วนกล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล พร้อมจุดขายใหม่ของเขาคือเทคโนโลยี OIS ก็คือเป็นที่ตัวฮาร์ดแวร์ด้วย
OIS มันมีมอเตอร์อยู่ในเลนส์อยู่แถวเลนส์กล้องอ่ะ
ใช่ ก็คือรองรับการสั่นไหวของภาพได้ดี การสะเทือน
การสั่น
แล้วก็มาพร้อมแฟลชด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่แล้วก็ เห็นเขาบอกมีฟังก์ชัน knock knock ไอ้ knock on นี่เปิดปิดหน้าจออย่างรวดเร็วเคาะสองทีปุ๊บก็จะขึ้นมา แล้วก็นี่หน้าจอปลดล็อกนะครับ จากเดิม ลองใหม่อีกทีนึง เอามาปุ๊บ
ปรับ UI ใหม่
จากเดิมนะครับ มันนี่จะมีแบบวิงวิงมากขึ้น
ของเดิมจะเป็นเอฟเฟกต์น้ำ
ใช่ นี่พอปลดล็อกมาก็จะเจอข้างในเลย การใช้งานถือว่าไหลลื่นมาก ซึ่ง G Pro มันก็ไหลลื่นอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็พอๆกัน
ใช่ลื่นกว่า
มันดูเหมือนลื่นกว่าด้วยนะ แล้วมันก็ติดมือ โดยหน้าจอนะครับยังเป็น Full HD ขนาด 5.2 นิ้วที่บอกไปนะครับ ความละเอียดสูงมากแล้วเป็นแบบ IPS คมชัดสีสันสมจริงอยู่แล้ว ก็จะลองดูในฟีเจอร์หลักๆของเขาแล้วกันว่ามีอะไรมาบ้าง แต่จะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตรงนี้มันจะไม่มีบาร์อะไรเลย มันจะเป็นเหมือน background เลย แล้วก็เป็นไอคอนขึ้นมา
อืม
ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ เนี่ยด้านล่างด้วยเห็นปะ โอเคมาดูที่ตรงนี้นะครับ แถบ notification เลื่อนลงมาก็จะมีพวก quick memo
แล้ว toggle switch จะอยู่ตรงนี้หมด
Q slide Q remote พวกนี้เป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับ quick memo เราก็รู้อยู่แล้ว ก็คือไว้สำหรับเขียนขีดขีดเขียนเขียนนะครับ ต่อจาก quick memo Q slide Q slide app นะครับ ตัวนี้เหมือนจะรองรับได้มากขึ้น เข้ามาดูก็จะมี 10 แอปนะครับ มี File Manager อะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามา แต่ก็ยัง add เพิ่มไปไม่ได้ ได้เท่าเดิม เท่านี้แหละ Quick Remote นะครับ อันนี้เหมือนต้อง ทำอะไรก่อนสักอย่าง ซึ่งมันยังทำไม่ได้ ก็เป็นรีโมท
อืม
เพราะมันมีอินฟราเรดอยู่ สามารถใช้ควบคุมแอร์
เหมือนเดิมมาเหมือน G Pro อ่ะ
ทีวีอะไรได้เหมือนกันแต่เหมือนจะ ดีกว่าเดิมเปล่าก็ไม่แน่ใจ เห็นเขาบอก add เพิ่มอะไรได้เยอะเลย
ดีดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม แต่ไว้รอดูในรีวิวดีกว่า
นะครับ ใช่ครับ วันนี้ก็คร่าวๆจะมีอะไรอีก เรื่องชิปประมวลผลเรื่องสเปค
อ่า
อย่างที่เราทราบกันก็คือเป็น Qualcomm Snapdragon 800 ใช่แล้ว
Snapdragon 800
ก็ความเร็ว CPU ถึง 2.26 GHz เร็วมากๆ
ตอนนี้ก็ลองเปิดกล้องดีกว่าเปิดกล้อง
พึ่งสิ ตัวนี้แรม2กิกพูดให้จบก่อน
อ่า
แรม2กิก
Adreno 330
ใช่ ก็คือตัวล่าสุดเป็น CPU ที่แรงที่สุดตอนนี้แหละ
แรงที่สุดสเปคปัจจุบัน
โอเค ก็เข้าสู่เรื่องสุดท้ายแล้วกันใน preview ของเราคร่าวๆนี้ก็เป็นเรื่องกล้องนะครับ คาเมล่า อันนี้เริ่มจากกล้องหน้านะครับ ความละเอียด2ล้านนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ โอเคแหละ ใช้ได้ระดับหนึ่ง ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่
อืม
ทีเด็ดมันจะอยู่ที่กล้องหลังครับผม ปึ๊บ นี่ อันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองบันทึกวิดีโอ เอ้ย เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง เนี่ยครับ ในเมนูของกล้อง มีการตั้งค่าต่างๆ ให้เราปรับเพียบเลย ทั้งเรื่องปรับแสงสว่าง โฟกัสอะไรต่างๆ นี่ครับ โดยโฟกัสตัวนี้ ก็เห็นบอกว่ามันโฟกัสได้หลายจุดพร้อมกันนะครับ ถ้าเป็น ลองดู เนี่ยครับ มันจะสามารถโฟกัสได้หลายจุด ปกติเราจะโฟกัสได้จุดเดียวอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็จะมี นี่เป็นโหมดนะครับ ให้เลือก Night Mode อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ มี Dual Camera เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถ่ายได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพถ่าย
อืม
ลองดู ถ่ายอะไรดี นี่ครับ เดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอ ดูว่ามัน นิ่งขนาดไหน เนี่ยครับเขย่า มันก็ดูนิ่งนะผมต้องบันทึกด้วย ลองดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง ว่ามันจะนิ่งขนาดไหน โอเค ก็สามารถพอสและถ่ายต่อได้เหมือนเดิม อันนี้เราก็ stop เลยนะครับ แล้วก็เปิดดู ถ้าเขย่าอย่างนี้มันก็โอเคนะก็สั่นเลย แต่ดูค่อนข้างนิ่งกว่า
นิ่งกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป
ครับ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวรอ ถ้าเราได้เครื่องมาจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ชมเป็นพรีวิวคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน ก็ นะครับ
แต่
โอเคครับ
그대와 함께라면 세상은 너무 아름답죠.